โอ้ยลิขสิทธิ์สองคนนี่นะ
บ่มี
ลุงลุง
โอ้ยบ่าวเล่าตัวนี้นะ
ไอ้เสื้อแดงอะเต้นเหมือนลุงเลย
บ่าวเล่าเลยเนี่ย
ทำอย่างนี้นะ
คนลาวทั้งคู่เลย
นี่นี่นี่เต้นเหมือนลุงเลยนี่
เขามาเขามาก๊อปปี้
เสื้อแดงน่ะคือลุงเลยอ่ะ
ร้อยร้อยช่องแล้ว
เจ้าเจ้าทำบ้างนะ ตอนตอนเราขยับไหลนะ
มาเสื้อ
เหมือนลุงเลยอ่ะ
ใครมาเสื้อมาเต้นคือลุงน่ะ
เอาจริงๆนี่เสื้อแดงนี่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 ท่าเดียวกันกับลุงเลยนี่
สวย สวยส่งให้แน่
คนเบอร์สามพันเหรอ
ส่งให้แน่ ส่งให้ข่อยแน่ส่งมาในไลน์ ส่งให้แน่เพราะว่ามันบ้านเลยลงช่องเอาไอ้ที่ภาพธรรมดาน่ะ
แซ่บเป็นไง
เอามานี่ข่อย โอ้เขาบอกว่าต้องเห็นคุณลุงให้ได้ โอ้โหดีใจจัง
เขาติดตามมาตั้งแต่
ตั้งนานหรือยังคะ โอ้ย
มาเที่ยวก่อนเขาอยากไปบ้านลุงพล
โอ้ยขนาดนั้นเลยว่ะลูก โอ้ยเก่งจังเลยไปไปยืนกับคุณลุง ไปยืนไปยืนไปยืน
เอาเปิดกล้องเปิดกล้องเดี๋ยวให้ให้ให้
เร็วเร็วเร็วเซลฟี่แต่แต่หากล้องไม่เจอ นะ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 หากล้องให้ มา มาให้ยายหาให้
ไหนกล้องหากล้องไม่เจอ
กล้องเอากล้องหนูมาลูกเอากล้องหนูมา
เปิดดีๆอ่ะ
กาแฟมานี่
อ่าถือหน่อยยายจะหากล้อง
ชอบสุนัขไหม ไม่ชอบไม่ชอบปักแปร
ปากแปรถอยไป
ไม่ชอบเราชอบสุนัข
เพราะว่าเปิด TikTok ไว้เต็มไปหมด
เห็นว่ากล้อง
เยอะยังค่ะ เพราะว่ามันนี่เป็นหน้าจอเลย เจอแต่ช่องยูทูบอันนี้บอกกล้อง
สไลด์ไป
แป๊บนึง หน้าไม่ว่างเลย
โอ้อยู่วานอนพาเออพาย่าเขาไปหาหมอ
ในกล้องเขาตรงไหน
เอา
ไม่ไม่ไม่ มายายถ่ายให้ อืมหนูจะไปลง TikTok หนูด้วยบอก
ยิ้มเลยสนใจแล้ว
โอ้โหถ่ายวิดีโอให้ด้วยนะคะอ้าว ใจหนูแล้วอ่ะ เอฟ ซี ตัวยง เอาไปลง TikTok ได้นะลูก
ขอบคุณขอบคุณครับ
ได้รูปวิดีโอแล้วนะคะ เอาไป
ชื่อน้องอะไรคะ
น้องอะไร น้อง น้องมีมิว
น้องมิมิวโอ้ยน่ารักจัง
ไม่ต้องอายค่ะไม่ต้องอายหรอก
อายทำไมลูกเจอคุณลุงแล้ว
หนูหนูโรงเรียนปหนึ่งแล้ว
ดีใจไหมคะเจอคุณลุง
ดีใจมาก
ดีใจโอ้ดีใจมาก
เคยมาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมฮะ
มา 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 มาครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
อยากไปบ้านเลยโอ้ย
ตอนนั้นลุงพลอยู่บนบ้านนั่นแหละมาแต่กี่ตอน
ทำไมแล้วเจอแล้วเจอแล้วทำไมเขินน่ะเป็น เอฟ ซี แล้วทำไมเขินคะ
สงกรานต์มั้ง
ลุงหล่อไหมคะ
รอค่ะ
โอ้โหถูก
คนไม่เยอะเขากล้าพูด
ลุงหล่อจริงๆนะ หนูติดตามลุงมานานหรือยังคะ นานแล้วโอ้โหนานแล้ว ดีใจด้วยนะคะที่มาเจอคุณลุงวันนี้ได้ถ่ายรูป สมใจแล้วทีนี้
ใจแล้วค่ะ
โอ้ยถูกใจละ เดินมาตั้งไกลจากถ่ายรูปกับลุงพลเรา
หนูจะ หนูจะ กินอะไร
หนูอยากกินอะไรมีนมมีอะไรอ่ะมีนมชมพูด้วย ไปสั่งเลยเดี๋ยวลุงพล อันเนี้ยร้านของลุงพล ไปไหนมาโอ้ จะพาเข้าไป อ่าไปสั่งเลยค่ะ
อะไรคะ
ใครซื้อหมวกให้สวยจัง
เอฟ ซี ค่ะ
โอ้ซื้อใส่กันฝนเนาะ
เอฟซี ซื้อหมวกให้
อืม นี่นะคะเราก็อยู่กับน้องตองนะคะ เอฟ ซี วันนี้ยายกับน้องตองรำด้วยกันกับเสือพาไปสามคนนะคะ นะลูกเนาะ นี่นะคะก็ได้รำแล้ว ได้รำกับน้องตองแล้วค่ะ น้องตองคนสวย กว่าจะได้คิว ยาว ฝนก็ไม่หยุดตกสักทีเนาะลูกเนาะ จะได้ไปนั่นกันน่ะฝนไม่หยุดตกสักที พรุ่งนี้จะหยุดตกไหมหนูไปโรงเรียนวันไหนล่ะ
อาจจะวัน พฤหัส หรือเปล่า เพราะว่าหยุดหกวัน
หยุดหกวันถึงวันที่เท่าไหร่
ไม่รู้
พรุ่งนี้วันที่หนึ่ง
วันที่สาม
หยุดถึงวันที่สามเขาก็อยู่อยู่ได้อีกสองวันโอเค โอเค เดี๋ยวค่อยไปกันให้ฝนหยุดก่อน โอ้ น้องตองไปเราไปลำกันไปลูกไปเดินเอา ไป
พี่เสียงยังไม่มาเลย
เขารอหนูอยู่นู่นเดินไปแล้วไป เราเดินไปรอหนูกับยายนี่แหละเขาไปแล้ว นั่นเห็นไหมเขาเรียกแล้วไปลูกมา ไปไปมานั่นเขาเรียกแล้วมั้ง นั่นพี่เสือเรียกแล้วเร็วๆลงมา เดินเอา
ค่ะ
หนูพี่เสือเรียกแล้วนั่น
สามัคคี
เข้าไปช่องยูทูบด้วย
ไป
สาวแหล่ลูก
เอาสาวแหล่
นี่นี่นี่
มายูทูบอยู่ไหน
นี่สาวแหล่นี่
นั่นแหละ
นี่นี่นี่
เออนั่นแหละสาวแหล่
และนี่นี่เราเรามาถ่ายถ่ายแบบว่า เอ็ม วี กันนะเอา YouTube มาถ่ายสาวแหล่เนี่ยไปอยู่ในนาแล้วก็โชว์หน้าแต่ละคนน่ะ
ได้เลย
เอาเพลงสาวแหล่มาทำลุง
เพลงเขาไม่มี
นี่นี่เอาอย่างนี้เลย
ไม่มีลิขสิทธิ์ใครก็ทำได้
โอ้ยมันไม่แหล่ขาวโจ๊ะขาวโบ๊ะเลยเนี่ย
มีลูกขาน่ะ
โอ้ยนี่ไม่ทันแล้วแหละ
สั่งลุงแล้ว ลุงบอกว่ารวมใจ รวมใจย้ายกุหลาบ
โอ้ยประชุมด่วนย้ายกุหลาบ
ไม่
กาแฟก็สั่งแล้วเด้อพี่น้อง
ก่อนเลย
จ้าจ้าอย่าเป่าได้ยังไม่กินไป
เปลี่ยนเชือกวะ
วันนี้ลุงบอกว่าลุงจะย้ายดอกกุหลาบใครที่ยังไม่เปลี่ยนชุดก็รีบเปลี่ยนชุดด่วน
เป็นแทนกันได้ไหมเนี่ยรายชื่อเนี่ย
เดี๋ยวขอ
การลงชื่อด้วยในการย้ายกุหลาบในครั้งนี้
ดีนะยังไม่ลงชื่อ
ว่าดินดินมันอ่อนอยู่
ใช่ไหมจิ๊ด
ดินมันอ่อนอยู่ทอนเอาขึ้นกาเลย
ใครลงชื่อไปแล้วก็ไปย้ายกุหลาบนะดีนะยังไม่ลงชื่อนะ
ลุงจิ๊ดไม่ลงชื่อ
โอ้โอ้โอ้มาเด้อโอ้เด้อ
ดูสิ
ใหญ่กุหลาบเลย
ไอ้จิ๊บตัวเป็นคนบอก
เออ
ยายกุหลาบลุงมานี่มาสั่นว่าเออสนอกเออซุ่มเลยสนอก
นำโมเลย
ไปกันเด้อไปขออนุญาตนะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยน
ปวดท้องครับเพราะว่าเมื่อเช้ากินข้าวแล้วท้องเสียครับ
ไปยังไงมันล็อกไปแล้ว
เพิ่นล็อกไปแล้วเพิ่นไม่ให้ออกเด้อ
พี่พี่นวัดมายัง
มาเลยเอายังยัง
ยังไงปานเรียกพี่นวัด
เรียกเพียนวัน
ยอมมายัง
ผมมีคนไทยกินแบบตัวเนี่ยสิเปิดเพลงเลยอย่ามวนแล้ว
ถ่ายกันทุกคนดู
โอ้ย
ห้องละพระนี่
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เจอกัน
เป็นผู้เฒ่าคนที่จะกินน้ำเขาเฒ่าได้เฒ่าเลย
เปิดเพลงแล้ว
สามร้อย
ผู้จัดการล้างกำลังทำความสะอาดนะคะก็คือ